ไม่ปล่อยผ่านมิสแกรนด์ไทยแลนด์จ่อเอาผิดเพจปลอมอ้างชื่ออิงฟ้าแจก iPhone 13 เด็กนักเรียน อยู่ดีๆ ก็งานเข้าแบบเต็มๆค่ะสำหรับอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 และรองอันดับ1มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 ที่ล่าสุดมีคนสร้างเพจปลอมโดยอ้างชื่ออิงฟ้า ว่าจะแจก iPhone 13 จำนวน 1,000 เครื่องฟรี ให้กับเด็กนักเรียนที่เรียนออนไลน์ เพื่อเป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้า โดยเพจมิสแกรนด์ไทยแลนด์ได้โพสต์ข้อความแจ้งกับแฟนคลับอย่าหลงเชื่อ และเตรียมดำเนินคดีกับเพจปลอมดังกล่าว โดยระบุว่า มิจฉาชีพ อย่าหลงเชื่อ ขณะนี้บริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนกำลังดำเนินคดีตามกฎหมายกับเจ้าของเพจดังกล่าว ขณะที่อิงฟ้าวราหะ ก็ได้มีการแชร์โพสต์ดังกล่าวและบอกว่า เก็บรวบให้หมด อีกทั้งยังได้คอมเมนต์ใต้โพสต์ด้วยอีกว่า มิจฉาชีพเยอะมากๆ ระวังกันด้วยนะคะ